ครับสวัสดีครับ ตูมตามนกเขาใหญ่นะครับ วิเศษชัยชาญจะว่างทองรายงานตัวครับวันนี้ 16 นาฬิกานะครับ30 นาทีพบกันเช่นเคย นะครับรายงานตัวนะครับวันนี้ขออนุญาต แวะเวียนกันเข้ามาหาลูกพี่ใหญ่หน่อยเพราะว่า คณะ FC นะครับได้ถามคำถามกันมาเยอะก็ขออนุญาตรีวิว ตอบกันในวันนี้นะครับแล้วก็จะได้หายสงสัยนะครับบางทีทำงานบ้างอะไรบ้างก็พิมพ์ตอบไม่ทันเดี๋ยวไม่ตอบท่านก็จะเคืองแล้วจะมาด่าผมที่หลัง นะ ครับเดี๋ยวพบกับลุงบุญส่งครับ
สวัสดีครับ ผมคุณลุงบุญส่งพ่วงวิเศษครับ นกเขาใหญ่ครับ
เอาเลยแล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวนอกเรื่องนิด หายโมโหยังเรื่องตัดผม
หายแล้วครับมันคนมันยังว่าไอ้คนหัวล้านนี่มันก็ ขี้งอนเป็นธรรมดา
จะไปเคืองเขาไม่ได้
เคืองเขาไม่ได้ครับ
ถ้าเคืองเขาต้องตัดเอง
ถ้าเคืองก็คือถ้าเขาเอามีดเอ้ยเอาไว้นั่นนะเอาไอ้ไม่ใช่เอาไอ้หวีคอหัวกี่เคืองครับ
มีโกน <laughs> นะครับคำถามแรกนะครับ <coughs> นะฮะเขาถามเข้ามาว่า ลุง นกตัวเมียทำนกต่อได้ไหม
ได้ครับนกตัวเมียเนี่ยทำนกต่อได้ดีด้วยแล้วก็แต่ว่า พอมัน ถ้ามันคึกหนักๆเข้านะ มันคูแล้วมันเรียกนกนั่นนะแล้วก็แบนนะถ้านกเข้ามาเนี่ยบางทีไข่ตกเลยครับ
ไข่ในพะเนียดเลย
ไข่ในประเทศ
ลองแล้วแต่ว่าจะ
ครับครับ
ให้ชัดเจนอย่างตัวผู้เนี่ยไม่ใช่
อ๋อมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
แต่
แต่การอ้อนออดนะ ตัวเมียเขาก็แบนให้แบนแบนแบน
นั่นแหละเขาก็จะแบนแบบว่าอยากร่วมเพศอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องสู้กันจริงๆแล้วต้อง
ครับ อ่า ครับครับครับ อ๋ออ๋อต้องตัวผู้
ส่วนมากก็จะใช้ตัวผู้
ครับ
ครับแต่ว่าตัวเมียเป็นได้ไหมก็พอเป็นได้
เป็นได้ครับเป็นได้
โอเคครับอ้าวอีกท่านหนึ่งนะครับลุง นกผมไม่ค่อยกินข้าวเปลือกเลยครับกินแต่ข้าวฟางทำไงดี
มันคืออย่างนี้ครับมันเป็นสันดานของมันแล้วเพราะว่า พอเราเอาข้าวเปลือกให้มันเขี่ยข้าวเปลือกออกกินแต่ข้าวกว้างกับอาหาร
อ่า อ่า
เนี่ยมันคือว่า มันเขี่ยออกหมดแหละ
อ่า
นั่นน่ะแต่ว่ามันกินแต่เพื่ออาหารพวกนี้ นี่ครับ
ใช่แต่ไม่มี
แต่เราก็ต้องปนให้มัน
วิธีแก้ไหม
ก็มีวิธีแก้อ่ะก็เราก็ต้องปนให้มันพอมันกินพวกนี้หมดเราไม่ให้มันมันก็ต้องกินข้าวเปลือก
เออ
มันจะทนหิวได้ยังไง
ทางนี้ ทนหิวไม่ได้มันเดี๋ยวมันโอตาย
อ่า ครับ ครับ
นะครับนกต้องกินเพราะฉะนั้นแล้ววิธีเราผสมเราก็อาจจะลดพวกข้าวฟ่างพวกอาหารเม็ดเล็กออกซะแล้วก็ใส่ข้าวเปลือกใส่จำนวนเยอะ
จะต้องกิน อ่า อ่าอ่า อ่าจำนวนเยอะหน่อย
ให้เยอะกว่านะครับ
คุยให้คุยไปแล้วเราก็เอาลูกกระสุนนะปั้นเขาไว้มันก็จะคุยไม่ค่อยล่วงหรอกเพราะว่ามัน
มัน อ่า อ่า อ่าใครๆ
ติดลูกกระสุน
ดินเหนียว
ดินเหนียวปั้นนะครับ
ดินเหนียวปั้นไว้บางท่านก็ใช้ไม้ปักไว้
โอ้โหให้เข้าบ้านนะ
นั่นแหละนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ซื้อนกมานะครับ ซื้อนกต่อเขามานะครับ
ครับ
อยู่กับเจ้าของเดิมเก่งมาก อยู่กับเราไม่ค่อยขันจะทำยังไง
มันคือไอ้นกพวกเนี้ยนะมันอยู่กับเจ้าของเดิมเนี่ยบางทีนานปีมันติดเจ้าของเดิม
มันเก่งอ่ะ
มันเก่งแต่ว่าพอไปเปลี่ยนหน้าเข้าแต่นี้วิธีการเล่นเนี่ย คือหนึ่ง เราเอาขึ้นไปแล้วเนี่ยนะ มือเราเบาไหมหรือว่ามันยังไงหรือว่าเนียดล่วงหรืออะไรเนี่ยมันนกพวกเนี้ยมันจะเข็ดครับ
ใช่เพราะว่าพออยู่กับเจ้าของเก่าเนี่ยด้วยการที่เขาชำนาญนะครับการตั้ง
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าครับ ครับครับ
เขาก็อาจจะตั้งพุ่มทึบพุ่มโล่งพุ่มเตี้ยพุ่มสูง
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยที่นกไม่เอาเนี่ยคือเอาไปซุกเอาไปซุกไว้ข้างในแต่นี่ยังก็นกมันเหินมานี่มันก็มองไม่เห็น
ที่
แต่ว่าถ้ายังผมตั้งนี่ผมจะตั้ง เนี่ยปลายกิ่งเลยตั้งปลายกิ่งพอนกเหินอ้าวของเราคูแล้วนี่มันเห็นไง
อ่า ใช่ใช่แต่ทีนี้ว่า
เออเนี่ย
พออยู่กับเจ้าของเก่าแล้วเนี่ยพอมาอยู่กับเราอะสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้เวลา
ใช่ครับใช้เวลา
นะครับนกก็คือนกนี่แหละฮะต้องใช้เวลาที่เราก็
ครับครับครับใช้เวลา
ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับมีวิธีแก้ก็คือว่าเราก็ ดูมันไปก่อนเรื่อยๆถ้าไม่ดีก็คืนเจ้าของเขาไป
ครับ ครับ
นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้นะครับ ได้นกมานะครับผมซื้อนกมาหนึ่งตัวนะครับซื้อจากลุงมาแล้วก็คันดี้ นะซื้อจากที่อื่นนะไม่ใช่ซื้อจากเรานะ
ครับครับครับ
คันดี้ แต่มันจดไม่คู แล้วมันจะสู้นกไหม
มัน สู้ครับไอ้อย่างนกจดไม่คูเนี่ยของผมก็จดไม่คูครับนกต่อก็จดไม่คู
เออ
แต่ว่าเข้าป่าไปเห็นนกนี่เอาเพราะว่าผมจะไม่ดีดนิ้วจะไม่ให้มันคูกับเราเนี่ยไม่ให้เล่นคน
ใช่แต่ว่าทีนี้เขาถามมาว่าเอานกตัวอื่นมาจดแล้วมันไม่คูเนี่ยมันจะเล่นมันจะสู้นกไหม
ครับ สู้ครับสู้สู้
สู้รับประกันเลยว่าสู้
สู้
แต่นี่เรา <coughs> นกเห็นนกมันต้องเอานะครับแต่ส่วนมากของเราก็ไม่ค่อยคูจดไม่ค่อยคู
ยังไงมันก็ต้องสู้ ครับตอนนี้ ใช่ครับเพราะว่าเราไม่จดให้ครู
นะครับถ้า ครับ นั่นแหละ
ครับ
โอเคครับ ผมซื้อนกต่อมาตัวไม่รู้เป็นไงโยนอย่างเดียวเลย
นกต่อโยนอย่างเดียว
นกเข้ามาก็โยน
เอ๊ะ
เออเรา
ปั๊บแต่ผมไม่เคยได้ไม่เคยเห็นนะครับ
เออ
ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เด็กมาเนี่ยมายันเนี่ย
นกเข้าต้องคูนะครับ
ต้องขู่
ต้องคูต้องเรียกนะ
แล้วก็ต้องเรียกถ้าโยนนี่คือนกเนี่ยมันถ้ามันอยู่นานจัดเนี่ยมันบางทีมันเบื่อละอามันโยนเขาเรียกว่าไล่แห่
อืม
เนี่ยนกโยนเนี่ยคือนกไล่แห่ไล่แห่ออกไม่เอาแล้วว่านี่
อ่า อืม คือแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเราไปตั้งใหม่เนี่ยนกโยนเนี่ย
นั่น อืม
อาการของนกโยนที่เราตั้งใหม่เนี่ยคือมันจะประกาศ
นี่คือเรียก ประกาศเรียกอยู่ในป่านั่นนะว่า
ว่าข้าอยู่นี่ข้าจะมาสร้างถิ่นฐานอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้เท่าที่เราสังเกตกันมาเนี่ย
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าโยนตลอดเนี่ย
มันไม่ใช่นะ
น่า จะว่านกยังไม่เข้าหรอกครับคงจะเกริ่นอ่ะ
ครับ เกริ่น
คงจะเกริ่นว่าประกาศศักดาอยากจะเป็นเจ้าของที่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เราก็ต้องลองเล่นไปดูนะครับ
ลองเล่นดูก่อน
แต่ถ้านกเข้ามาแล้วยังโยนอีกไม่ใช่ผมว่าไม่มีนะครับ
ไม่ใช่ ไม่มีครับ
นะครับ
แล้วมันต้องเรียกนกต้องเรียก
เออใช่
ถ้านกเข้ามามันต้องเรียกแล้วก็คู
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ว่าถ้านกห่างๆเนี่ยมันโยนครับโยนอย่างนั้น
แต่เห็นไกลๆอย่างเงี้ย
อ่ะโยนอย่างนั้นโยน
ยังเห็นไกลๆยังไม่เข้าเงี้ยอย่างนั้นต้องโยน
ถ้ามันแถ่ไอ้ถ้ามันเหินมาแล้วก็แถ่อย่างนั้นแล้วนั่นแหละแต่เนี้ยไม่โยนละ
ใช่
มันต้องเรียกแล้วครับ
มันต้องเรียกแล้วเอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ตอบคำถาม FC พอสมควรก็ ต้องขอประทานอภัยด้วยสำหรับที่ท่านทุกท่านที่รู้อยู่แล้วนะครับและบางท่านที่ยังไม่รู้เขาถึงได้ถามเข้ามานะครับก็ไม่ได้ไป ปั้นเสริมเติมแต่งอะไรมากมายก็พูดตามสไตล์ของพวกเรานะครับไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็เล่นนกอย่างมีความสุข
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ครับ